วันนี้นะให้หนึ่งข้อนะคะ ในการที่จะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ นั่นก็คือ คุณสามารถใช้พลังของการเปลี่ยนแปลง ภายนอก เสริมความมั่นใจในตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเลยการ ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัว เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ ถ้าคุณแต่งตัวไม่เป็นนะคะ คุณสามารถ หาโค้ชครูนะคะพวก image maker ต่างๆนะคะก็มีสอนมีคลาสสอนด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะจ้างสไตลิสต์เลยก็ได้นะคะอันนี้ช่วยได้มากนะคะมันจะเพิ่มความมั่นใจให้คุณได้มากถ้าเราจะต้องเอ่อ ทำทุกวันให้มันเป็นกิจวัตรเป็นนิสัยเหมือน KruBeam นะคะก็ แต่งเองเรียนที่จะแต่งหน้าเองนะคะอาจจะแต่งง่ายๆนะคะแต่งตาม YouTube ก็ได้นะคะหรืออาจจะคุณแนะนำนะ คือเรียนส่วนตัว กับอ่า เรียนส่วนตัวในการแต่งหน้าแต่งตัวสักหนึ่งครั้งนะคะเพื่อ ให้คุณหา สีที่เหมาะกับคุณนะคะหาสไตล์การแต่งหน้าที่เหมาะกับเรานะคะที่สุดนะคะคือถ้าเราให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจัดการให้เนี่ยมันง่ายนะคะแล้วมันก็เร็วนะคะมันจะเป็นมันจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่สำหรับคนที่ อยากศึกษาด้วยตัวเองก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะจริงๆไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นผู้หญิง อย่างเดียวด้วยนะผู้ชายก็เหมือนกันนะคะเวลาที่แบบเรา เราดูสวยเราดูหล่อเราแบบว่าเรามีบุคลิกภาพที่ดีอะนะคะ เราจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้น แบบอัตโนมัติแบบรวดเร็วอะรวดเร็วมากๆเลยเพราะสมองมนุษย์เนี่ยนะคะเชื่อมต่อกับ สายตาหรือว่าวิชั่นเนี่ยมากที่สุดนะคะมันมันลิงก์กันมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะจะเปลี่ยนตัวเองอย่างรวดเร็วนะเปลี่ยนภายนอกแล้วภายในก็จะเปลี่ยนตามเริ่มตอนนี้เลยนะคะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ เอาทิปส์ง่ายๆวันนี้ไปก่อนนะคะลุกขึ้นมาไปทำสีผมก็ได้นะคะแต่งหน้าก็ได้นะคะถ้าไม่มีเครื่องสำอางก็ ไปที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางส่วนเรื่องของเสื้อผ้านะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่างที่บอกเราสามารถที่จะ หาโค้ชครูนะคะหา image maker หาผู้เชี่ยวชาญนะคะมาช่วยดูแลคุณได้เลย โอเคสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนแล้วนะคะชมบรรยากาศอีกรอบนึง สวยมากเลยอะมีดอกไม้มีอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ